สวัสดีค่ะ
หาสองตัวได้ขาย
ฮะ ไปไปไปเลย ยายดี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 
โอ้
ไปไปไปมามานี่ก่อนมาดูอะไรเนาะ ดูอะไรเนาะนี่เนาะ ไม่มีแนวกินละเล่นละตอนนี้มันมีอย่างลูกมันมีอย่างงัวถั่วเนี่ย งัวถั่วเนี่ย
ไปหาหมออยู่
ตัวหลัง
มาโดนดึงมาฮึบ
หาโลกแล้วหาหมอนไปงามยังไง
แย่เป็นมีแต่ไม่ได้กินน้ำเมดเมื่อ เออ
ไม่ใช่ดี มันจะปรุงห่อนแล้วจะเอาล่มถ่วงอีกไหมเด้อ
โอ้ ว้าย
ยางบักม่วงลูก
มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยตื่นอยู่คนนึง เด้อขวัญเอ้ย ไปเอาน้ำมากินไปเอาน้ำไปหนูมาหมับน้ำเด้อ มาหมับน้ำเด้อไปแม่ยายไปเอาน้ำมาให้ไป
เนี่ย ว่า
เอาตอนนี้ยังไม่เป็นเดี๋ยวสักครู่ก่อน
อ้าว ตอนนี้ ตอนนี้ยังตอนนี้ยัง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 ไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะรอสักครู่ค่ะ
โอ้ยอยากอยากอยากบอกว่าถือลูกไปนี่แต่ แดงแดงเลยเลยนี่น่ะแดงแดงมันถือจังไรมันเอาเรียบร้อยแล้ว
เอาว่าเมื่อไหร่ เมื่อนึงว่าหรือไอ้เรียกยังกูก็จะไปด้วยกันนอกว่าไหน นั่งอยู่หัน
นี่นี่นี่ใครกินเนี่ย
ว่าไหนไปนั่ง
ใครกินมะเขือเทศกับยายนี่ยายพากิน
ไล่ ว่าในลูกเสียลูกเงิน
เนี่ยใครจะกิน อืม อืมอร่อยไหม ใครกินได้กินดีแล้วลูก อือหืออุ้ยเพื่อนนี่กินอ่ะ
หลายคน
อุ้ยกินทั้งสองเลยดีมากเลยมะเขือเทศ
ห้ากระปุกก็ได้กิน
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยก็ลูกง่ายเห็นไหมเออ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 เก่งจังเลยแม่จะว่า
แล้วเพิ่งเอาเพิ่งโอนเงินไม่เดี๋ยว
มันเปรี้ยว
มันสิท่าข้อได้ไหม
ว่าจะได้บัญชีมันจะได้เงินลงนั่น
เดี๋ยวหรือยังว่ามันแม่อร่อย ไหม
ว่านี่เราก็จะต้องมาเอาหมายเลขบัญชีกูจะว่ากูจำหมายเลขบัญชีกูจะได้เพราะว่ามันอยู่ในร่างเด็ก
ว้า แม่น้องเพชรกินเป็นน่วยได้ไหมแม่
มันอยู่ในร่างเด็ก
กินมะเขือเทศน่ะ
มันอยู่ในร่างเด็ก
เนี่ย เออ ว่าน่ะ
ยายร้านยำบ่ล่ะยาย
ยำตัว
ที่
ว่ายำได้ไหมแตกโปโปเจ้าเบิ้งเสียง
ถ้า
พูดน่ะ พูดน่ะ มาให้ยายดูก่อน จะว่าน้องพลอยว่าเอา น้องพลอยเปรี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไปกรุงเทพอยู่ ไปน้ำหัวหน้าบอกว่าว่าลูกไป้
อุ ย
ลูกพอเพิ่น
กินไหมเป็นหน่วยเลยไหม อืมเก่งจังเลยที่ได้ผิวสวยลูกอ๋อหนูก็เก่งนะหนูเก่งจังเลยกินเลยลูกกินมะเขือเทศอุ้ย กินเลยกินเลยกินเลยยายพากิน ล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ อืมอันนี้อร่อยเนี่ย เออลูกสีแดงๆนี่อร่อยมา มาให้ยายกิน
เหลือหน่อยๆนึง
อ้า ว อืมเก่งจังเลย